อย่ามาป้ายเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องธรรมศาสตร์อย่างนั้นจุฬาอย่างนี้มันไม่ใช่ฮะและที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่ผมแซะไปตั้งแต่แรกไงคุณสิระอาจจะไม่เคยเข้ามาเรียนเลยไม่รู้ว่าไอ้
อืม
freedom ตางๆอ่ะเสรีภาพในทางวิชาการเนี่ยความหมายมันคืออะไรถ้าสมมติล้างสมองได้ทั้งหมดเนี่ยเด็กทั้งธรรมศาสตร์มันออกไปแล้ว
อืม่ ครับ อืม
แต่ธรรมศาสตร์ใน nature จริงๆของคนที่รู้จะรู้อะนะฮะโอ้ยว่าเขาก็เถียงกันตีกันเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ฮะ อา
ใช่
กันอยู่ตลอดเวลา
อา
ค่ะ
และนั่นแหละครับมันคือกระบวนการการเรียนรู้ที่เราจะต้องสอนเด็กๆให้เขารู้จักโต้เถียงกันด้วยหลักการและเหตุผลอยู่ในพื้นที่
ครับ วันนี้มีการนัดไต่สวนกรณีที่ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับยื่นคำร้องไปที่ศาลคือเขายื่นคำร้องแบบนี้ครับว่า เหตุใดจึงมีการนำตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาในคดีมาตรา 112 ก็คือ ทางคุณจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือว่าไผ่ดาวดินแล้วก็คุณภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้เนี่ยนะครับไปขังที่เรือนจำพิเศษธนบุรี
ค่ะ
ทั้งที่หมายขังที่ออกจากศาลเนี่ยเป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะใช่ค่ะ
ทนายเองก็มีการยื่นคำร้องนี้ไปนะครับแล้วก็ให้ศาลเนี่ยมีการไต่สวนนะครับปรากฏว่าศาลเขาจะนัดฟังคำ สั่ง
อืม
ในคำร้องนี้วันที่ 15 มีนาคมเวลา 11 นาฬิกานะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยศาลก็เบิกตัวทั้งคุณปิยรัตน์จงเทพคุณไผ่ดาวดินแล้วก็คุณไม้พานุพงศ์มาด้วยนะครับซึ่งทั้ง3คนก็มาด้วยรถตู้ของเรือนจำเข้ามาในห้องคุมขังใต้ศาลนะครับแล้วก็มีการชู3นิ้วทักทายกับผู้ที่เดินทาง
อือฮึ
มาให้กำลังใจจำนวนหนึ่งในขณะที่ไต่สวนอยู่ก็มีทั้งญาติผู้ใกล้ชิดทนายความ
ค่ะ
และอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการ ของคณะก้าวหน้าเนี่ยเดินทางมาร่วมฟังการไต่สวนด้วยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ครับไม่ให้สื่อมวลชนเข้า
นะฮะแต่ศาล ไม่อนุญาต ใช่นะฮะ
ค่ะ
ก็มารู้ผลในภายหลังนะครับ
และภายหลังเสร็จสิ้นการไต่สวนนะครับคุณกฤษดางนุจจรัตน์นะทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับก็เปิดเผยว่าวันนี้ศาลเบิกตัวโตโต้ไผ่และไม้นะครับจากเรือนจำพิเศษธนบุรีมาไต่สวนตามที่เราได้ยื่นคำร้องไปเมื่อวานนะฮะซึ่งภายหลังไต่สวนเสร็จแล้วศาลนัดฟังคำพิพากษาในวันที่15
ค่ะ อืม
อืม
มีนาคมเป็นเวลา 11 นาฬิกานะฮะ
ค่ะซึ่ง
ซึ่งเรื่องนี้นะครับเกิดจากอะไรครับคุณเดีย
ค่ะ ก็คือเกิดจากว่า อัยการสั่งฟ้องก็คือตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลแล้ว
ครับ
ก็คือเป็นการควบคุมตัวผู้ต้องหาในระหว่างพิจารณาคดีของศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นอำนาจของศาลเลยที่จะ
อืม
มีคำสั่งขังเมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็
อืม ครับ
อืม
จะอนุญาตให้ประกันตัวเมื่อไหร่
ครับ
อืม
ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาคือถ้าเกิดคดียังไม่ถึงที่สุดหรือคดียัง
อืม
อืม
ไม่มีคำพิพากษาเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะได้รับการมันเป็นสิทธิ์ของจำเลยอ่ะ
ครับ
ที่จะได้รับการประกันตัวตลอด
อืมอืม
การประกันตัวในที่นี้คือเหมือนเราให้โอกาส
อืม
เพราะในการที่เขาจะออกมาสู้คด
เขาไปหาข้อมูลไปอะไรอย่างงี้
อืมีอืม
ออกมาเก็บข้อมูลหลักฐานพยานหลักฐานที่เพื่อที่จะได้เอาไปใช้ในชั้นศาล
ใช่ไหม
ครับ
เอาไปพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองบริสุทธิ์
เห็นวัน
อืมอืม
นะฮะเห็นวันก่อน
เออ
รู้สึกจะเป็นคุณเดียแหละที่บอกว่ามันมีเงื่อนไขอยู่5ข้อใช่ไหม
อืมฮะ
ที่จะไม่ให้ประกันตัว
ครับ
แล้ว
ก็คือจะไปยุ่งกับพยานหลักฐา
อะไรเงี้ย
อา
นมีทีท่าว่าจะหลบหน
แล้วรอบนี้ไม่มีประเด็นเรื่องนี้เลย
ฮะ
ีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าตามเงื่อนไขนั้น
เหมือนเสกเงื่อนไขขึ้นมาเองอะ
อาฮะ
คืออย่างนี้ค่ะเดียมองว่าคนเหล่านี้
ประมาณนั้น
ในเมื่อศาลยังไม่มีคำตัดสินนะเขาคือผู้บริสุทธิ์อยู่อ่ะ
ยังไม่ผิด
อา
เขายังไม่ใช่นักโทษ
ครับ
นึกออกไหมยังไม่ใช่นักโทษเด็ดขาดอะว่างั้นเถอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะให้สิทธิ์เขาในการที่จะได้รับการประกันตัวเพื่อที่จะออกมาหาพยานหลักฐานพิสูจน์ตัว
อืม ครับ อืม
นะฮะ
เองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ
นะ
แล้วก็
อืม
นิดนึงค่ะในเรื่องของเรือนจำ
เพราะนี่เป็นหนึ่งในปัญหาใช่ไหมเพราะเขาบอกให้ขังที่เรือนจำพิเศษ
อืม
เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
กรุงเทพแต่ไปขังที่ธนบุรีแทน
อา
ก็ไม่รู้ว่าเป็นการด้วยความเคารพนะคะเด็กก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเอาไปอยู่
ครับ
อืม
ที่เรือนจำกรุงเทพเนี่ยอาจจะเห็นว่ามีพวกอยู่เยอะแล้วหมายถึงว่าพวกแกนนำเดิม
ที่เหลือ
ที่ไปขังอยู่ครับ
ที่เหลือไปก็อาจจะไม่อยากให้ไปแบบสร้างเป็นแก๊งสเตอร์หรืออะไรที่นั่นก็เลยแกล้งเป็นว่าเอาไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยหรือ
โอ้โฮ แยกย้าย
นะฮะ
เปล่าใช่
กันเออครับ
นะ
แต่ว่าคือเดียอยากแนะนำนี้ค่ะด้วยความที่ทั้งเดียพูดถึงระบบของเรือนจำทั้งหมดนะ
อืมๆ
คือพอ น้องๆเนี่ยเขาเข้าไปอย่างที่เดียบอกว่าเขายังไม่ใช่นักโทษเด็ดขาดเพราะเขายังไม่ถูกศาลตัดสินว่าเป็นผู้กระทำความผิดใช่ปะเขาคือผู้บริสุทธิ์อยู่อะเป็นไปได้ไหมที่ศาลเนี่ยเราจะต้องแยกสำหรับนักโทษที่ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี
ครับ ครับ อืม อืม
คือคนที่ยังไม่มีความผิดกับ
อืม
ครับ
นักโทษเด็ดขาดเนี่ยออกจากกันและเขาควรจะได้รับการปฏิบัติเดียไม่อยากจะพูดว่าควรจะได้รับการปฏิบัติไม่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการเหลื่อมล้ำเพราะทุกคนเท่าเทียมกัน
อืม อืม อืมๆ อืม
แต่เป็นไปได้ไหมว่าคือเขายังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นการที่จะดูแลเขาการที่จะควบคุมเขาก็ควรจะแตกต่างไปจากนักโทษเด็ดขาดคนอื่นๆ
อืม ครับ
อืม
อืมนะฮะคือในข้อกฎหมายเนี่ยทนายความก็พยายามที่จะแย้งด้วยเหมือนกันนะครับว่าการที่นำไปคุมขังในที่อื่นซึ่งไม่ได้ระบุไว้ในหมายขังเนี่ยก็เป็นความผิดตามปวิอาญาที่บัญญัติด้วยนะครับว่าให้ขังในสถานที่ซึ่งศาลเนี่ยออกหมายขังแ
ค่ะ
อืม
ต่สอบถามไปยังเรือนจำพิเศษธนบุรีก็ได้ทราบความมาแบบนี้ครับว่าผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยนะฮะเขาเพิ่งแจ้งศาลมาภายหลัง
ค่ะ อืม
คือขังวันที่ 8 เพิ่งแจ้งศาลมาวันที่ 10 สาเหตุที่แจ้งมาเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าเพื่อลดความแออัด
นะฮะแต่ว่าทางทนายความนะครับคุณกฤษดางก็กล่าวต่อว่าราชทัณฑ์ได้อ้างนะครับในการไต่สวนหากมีเหตุจำเป็นสามารถย้ายผู้ถูกคุมขังได้และค่อยรายงานศาลหากนะครับเป็นเหตุด่วนให้ย้ายได้ถ้าอ้างความปลอดภัยก็แปลว่าเรือนจำพิเศษธนบุรีมีความปลอดภัยมากกว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพใช่หรือไม่ทั้งที่เรือนจำกรุงเทพพิเศษเป็นเรือนจำชั้นหนึ่งแล้ว
อืม อืม
อืม
ตรงนี้นะครับเรื่องน่าสงสัยนะครับที่ท่านเนี่ยตั้งข้อสังเกต
ใช่ ครับ
ค่ะ
แล้วก็วันที่15มีนานี้นะครับศาลนัดฟังคำสั่งก็ยังเป็นวันนัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานนะครับคดีแกนนำราษฎรชุมนุมในวันที่19และ20กันยายนปี63โดยพนักงานอัยการได้ยื่นนะครับขอรวมสำนวนระหว่างจำเลยที่ถูกฟ้องชุดแรกคือกลุ่มของนายพริชชีวรักษ์กับพวกอีก4คนกับชุดราษฎรอีก18คนที่ฟ้องไปเมื่อวันที่8มีนาที่ผ่านมาซึ่งทนายความคงไม่คัดค้านการรวมสำนวนเพราะเห็นว่าเป็นพยานหลักฐานชุดเดียวกัน
อืม
ตรงนี้นะครับยิ่งแสดงให้เห็นว่าเมื่อพยานหลักฐานชุดเดียวกันก็ต้องคุมขังไว้ในที่
อืม
อืม
เดียวกัน
อืมค่ะ
ครับ
เพื่อจะได้ปรึกษากันนะครับเวลาทนายความไปเยี่ยม
อืม
จะได้เบิกตัวมาคุยเรื่องคดีได้ด้วยนะครับ
อืม อาใช่
ส่วนกรณีที่ราชทัณฑ์อ้างว่าเป็นเรื่องความปลอดภัยตนว่าฟังไม่ขึ้นตรงนี้เป็นการละเมิดสิทธิ์เราถึงได้มาร้องศาล
ค่ะ อันนี้เห็นด้วยนะคะ
นะฮะ
ใช่ครับนี่ยังไม่นับรวมว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยการเข้าถึงตัว
เมื่อถาม
ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเนี่ยยากมากเลยนะครับญาติพี่น้องเข้าไปเยี่ยม
ยากใช่
อืม
ไม่ได้แม้แต่ทนายความยังยุ่งยาก
ค่ะ
ครับ
ใช่
ไม่สามารถที่จะเจอตัวกันได้
ค่ะ
โทรศัพท์คุยกันหรือไม่ก็ต้องใช้วิธีการสื่อสารแบบอื่นซึ่ง
ค่ะ
การถามการตอบที่มันจะต้องลงในรายละเอียดเนี่ยมันก็ไม่เป็นการไม่เป็น
ใช่
นะฮะก็ถือว่า
ส่วนตัว
นี่คือทนายต้องวิ่งไปศาลไปเรือนจำธนแล้วก็มาที่
มันเป็นการลิดรอนสิทธิ์อ่ะ
ทั้งที่คดีเดียวกัน
เรือนจำพิเศษกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ฮะ
อืม
ยิ่งเพิ่มภาระในการ
นะ ก็ท่านอาจารย์ท่านคุณกฤษดางก็ชี้ให้เราเห็นชัดเจนแล้วล่ะว่ามันมีปัญหาแล้วมันเหมือน
รวบรวมหลักฐาน นะ ครับใช่ ครับ
ค่ะ
เป็นการละเมิดสิทธิ ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มันก็ไปย้อนสอดประสานกับที่คุณเดียบอกไงว่าเขา
อืม ครับ
ยังไม่ใช่นักโทษนะ
ค่ะ
อืมฮะ
โอเคสำหรับนักโทษเนี่ยแน่นอนการลงโทษในการคุมขังคือคุณจะต้องถูกจำกัดเสรีภาพถูกไหม
อืม ค่ะ
อืมฮะ
ค่ะ
อย่างที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบ้านเราก็มีปัญหาเรื่องนี้มาก
อืม
อืม
นะว่ามันไม่สอดคล้องกับหลักการสิทธิมนุษยชนเท่าที่ควรโดยเฉพาะในคุกไทย
อืม
อืม
แต่อันนี้เขายังอยู่ในสถานะหนึ่ง
ครับ
ถ้าเดียจำไม่ผิดตอนปี53เนี่ยช่วงนั้นที่แกนนำเสื้อแดงโดนจับ
ถูกไหม
อืม
อะค่ะคือเขาก็จะมีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสำหรับเป็นเรือนจำที่ให้นักโทษทาง
อืม อยู่หลักสี่ใช่ไหม
นักโทษการเมืองอืม
การเมืองมาอยู่รวมกัน
หลักสี่
อันนี้เดียวว่าก็คือไม่ต่างกันมากมันก็เหมือนมันก็เป็นนโยบายทางการเมืองเหมือนกัน
ตรง ครับครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้
อ๋อ
อืม
ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสามารถที่นำมา
อาครับ
เอามาไว้รวมกันที่เดียวกันได้เนี่ยมันก็น่าจะดีใช่จริงๆก็ดีกับตำรวจนะคะที่การเข้าไปสอบปากคำอะ
อืม ก็น่าจะดีนะครับครับ
อ่า
เออใช่ครับไปอีกเรือนจำหนึ่งครับทัณฑสถานหญิงกลางครับเป็นที่คุมขังคุณรุ้งปนัสยานะครับเป็นหนึ่งในแกนนำราษฎรเหมือนกันคุณรุ้งปนัสยาก็ได้ส่งจดหมายออกมาไม่แน่ใจว่าเขียนเองหรือว่าเป็นข้อความที่บอกผ่านคนใกล้ชิดมานะครับระบุว่าสวัสดีพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่รุ้งเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ในคุกเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะครับเพราะว่าเรามาในฐานะนักสู้ไม่ใช่นักโทษฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรที่น่าท้อใจเลยเพราะว่าเรารู้ว่าคนที่อยู่ข้างนอกก็ยังสู้ต่อเนื่องส่วนคนที่อยู่ข้างในก็มีความเชื่อมั่นและศรัทธาเปี่ยมล้นในหัวใจด้วยนะครับว่า
เออค่ะ
นะฮะ
คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะต่อสู้อย่างไม่ท้อจะทำให้พวกเราได้รับชัยชนะขอให้ทุกคนโปรดยึดมั่นในหลักสันติวิธี
นะฮะ
อืม
ซึ่งสันติวิธีไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆให้เขาทำร้ายเราสามารถป้องกันตนเองได้ตามความเหมาะสมตราบเท่าที่ความรุนแรงจะเกิดขึ้นกับเราคิดว่าเพื่อนๆของเราคงจะให้ข้อมูลกับทุกคนเกี่ยวกับสันติวิธีมากขึ้น
อืม
ขอให้ทุกคนสู้อย่าท้อยังไงเราชนะแน่นอนไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเรายังไงเราก็จะชนะนะครับ
อืม
ก็เป็นการโพสต์โดยพี่สาวของคุณรุ้ง
ก็ฝากส่งกำลังใจให้ทางคุณรุ้งแล้วก็ครอบครัวของน้องรุ้งแล้วก็รวมถึงผู้ที่ถูก
นะฮะ
นะฮะ
คุมขังทุกคนด้วย
ทีนี้ก็มีการ
อืม
ขยับเขยื้อนนะครับจากกลุ่มอาจารย์นะ
อืม
ครับ
ฮะจากที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับโดยอาจารย์บุญเลิศวิเศษปรีชานะซึ่งเป็นอาจารย์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็โพสต์
อืม ค่ะ อืม
Facebook กันนะครับระบุนะฮะว่าในวันพรุ่งนี้คือศุกร์ที่ 12เนี่ยนะครับเวลา 9 นาฬิกาอาจารย์ที่สอนนักศึกษานะครับที่ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำก็คือทั้งรุ้งเพนกวินและไผ่จะไปยื่นอุทธรณ์นะครับคำสั่งขอประกันตัวอีกครั้งนะฮะแล้วก็จะไปแสดงเหตุผลถึงความจำเป็นด้านการเรียน
ค่ะ
ซึ่งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สัปดาห์นี้มีการสอบกลางภาคและการเรียนสมัยในยุคนี้นะครับนักศึกษาจะต้องค้นคว้าเขียนงาน
อืม
ซึ่งไม่สามารถทำจากในเรือนจำได้นะฮะ
ค่ะซึ่งอาจารย์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาก็คือคณะที่โรงเรียนเนี่ยก็จะไปกัน4ท่าน4วิชาเลยนะคะร่วมกับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ได้แก่อาจารย์ชยานิตภูทรัตน์อาจารย์ประจักษ์ก้องกิรติที่ประกันเพนกวินนะคะแล้วก็อาจารย์จากสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้แก่อาจารย์ดร.ภัทธีรานาคอุไรรัตน์และก็อาจารย์อีกท่านหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อดิศรจันทร์สุขรองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รองศาสตราจารย์ดร.ยุติมุกดาวิจิตรแล้วก็ผมและอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยไปให้กำลังใจด้วย
อืม
การที่อาจารย์ไปประกันตัวนักศึกษาเนี่ยถือเป็นหน้าที่ให้เขาได้ออกจากเรือนจำส่วนผิดถูกก็รอศาลตัดสินระหว่างนี้ก็ต้องถือหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ผมไม่คิดเยอะ
อืม อืมครับแฮชแท็กอาจารย์ประกันตัวนักศึกษาครับ
นะฮะ อืม
คุณสิระเจนจาคะมาแล้วครับอาจารย์วิโรจน์ครับ
มาแล้วค่ะอาจารย์
ฮะแล้ว
อาจารย์
พาดพิงเรา
ไงฮะ
เขาพาดพิงอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างนี้ว่า
เหรอ เหรอฮะ
สอนยังไงครับสอนให้นักศึกษาติดคุกกันหมดเลย
ค่ะ
อ๋อแล้วประเทศนี้คนที่จบจากสถาบันอื่นไม่เคยติดคุกเหรอฮะ คุณสิระเองจบจากที่ไหนฮะได้ข่าวว่าก็เคยติดคุกไม่ใช่เหรอฮะ
คุณศิลาก็โดนคดีป่ะใช
อื่ม
คืออย่ามาไอ้นี่เรื่องธรรมศาสตร์เลยครับมันฟังดูแล้วมันประสาทแดกฮะโทษนะครับผู้นำที่ฝ่ายขวาส่วนใหญ่ในบ้านเราที่จบธรรมศาสตร์นี่ก็เยอะนะฮะ
นะ ครับ
อันนี้ก็ไม่อยากจะด่านะครับ
ไม่ใช่ใช่ใช่คุณชวนก็จบธรรมศาสตร์
คือ ถูกไหม ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่ามาทำอะไรแบบนี้เพื่อที่จะมาอัดเลยเขามีจิตวิญญาณความเป็นครูอ่ะเขาช่วย
อืม
นะครับถามว่าถ้ามีพวกกปปสหรือว่ามีนักศึกษาที่ไปเชียร์ท่านบูดาฟรีดอมอะไรต่างๆแถวแจ้งวัฒนะที่ท่านอยู่อ่ะแล้วเกิดเหตุการณ์ถูกจับไปท่านก็ต้องไปใช่ไหม
อืม ครับ ใช่
ก็ต้องไปช่วยกันประกันตัวมันเป็นกระบวนการทางกฎหมายที่ทำได้อย่ามาป้ายเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องธรรมศาสตร์อย่างนั้นจุฬาอย่างนี้มันไม่ใช่ฮะและที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่ผมแซะไปตั้งแต่แรกไงคุณสิระอาจจะไม่เคยเข้ามาเรียนเลยไม่รู้ว่าไอ้ฟรีดอมตางๆอ่ะเสรีภาพในทางวิชาการเนี่ยความหมายมันคืออะไรถ้าสมมติล้างสมองได้ทั้งหมดเนี่ยเด็กทั้งธรรมศาสตร์มันออกไปแล้ว
ครับ อืม อืม อืม่ ครับ อืม
แต่ธรรมศาสตร์ใน nature จริงๆของคนที่รู้จะรู้อะนะฮะโอ้ยว่าเขาก็เถียงกันตีกันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกัน
ฮะ อ่า
ใช่
อยู่ตลอดเวลา
อ่า
ค่ะ
และนั่นแหละครับมันคือกระบวนการการเรียนรู้ที่เราจะต้องสอนเด็กๆให้เขารู้จักโต้เถียงกันด้วยหลักการและเหตุผลอยู่ใน
ครับ อืม
พื้นที่เท่านั้น
คือเดียชอบมากเลย
อืม
เอง
ธรรมศาสตร์อะคือตอนสมัยเดียอยู่เดียเรียนเนี่ยจะยังไม่มีแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยจะเริ่มมีการตั้งพรรคการเมืองในมหาวิทยาลัยใช่ไหมอาจารย์แล้วเขาก็จะมีการเลือกตั้งมี
อืมอืม
ใช่
อืม
การหาเสียงเลือกตั้งเป็นพรรค
มีทั้งอมทมี
ใช
อืม
สภา
่เป็นพรรค
อืมอืม
นักศึกษา
โดมอะไรสักอย่างหนึ่งหลายอย่างแต่เรื่องคุณสิระเนี่ยคือเดียจะไม่โทษอาจารย์ที่สั่งสอนคุณสิระออกมาเป็นแบบนี้
อ่าครับ
นะ
ครับ
แต่เดียจะขอว่าคุณสิระที่ไม่รักดีในสิ่งที่อาจารย์เขาสอนเดียว่าอาจารย์น่ะก็ไม่มีใครสอนสิ่งไม่ดีให้ลูกศิษย์หรอกแต่เพียงแต่ว่าลูกศิษย์เนี่ยเลือกที่จะรับแต่สิ่งไม่ดีหรือเปล่า
อืม อ่า
ใช่ไหมฮะ
อืม
เออ
นะ
ก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ
อืม
แล้วคุณเนี่ยคุณสิระก็ถามไปถามพวกอาจารย์ด้วยนะ
อ่าฮะ เออ
แนะนำลูกศิษย์จะแก้กฎหมายจากที่ไหนนะไม่ได้แก้ข้างถนนแล้วก็ไม่ใช่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นและทำผิดกฎหมายถ้า
อืม อืม อืม
อ่า
คุณสิระเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกปปส.ในปี 56 57 เนี่ย
อ่า คือทำอย่างตัวเองไม่เคยร่วมม็อบอ่ะ
เฮ้ยผมยังจะแบบไอ้นี่นิดนึง
เออ
อืม
แล้วขอโทษคุณเป็นม็อบที่รุนแรงด้วยนะ
เออ
ค่ะ
ครับครับ
โทษนะครับขนาดอะไรนะทหารไปขยับกลวยยังเกือบตายอะฮะ
ใช่
อ่าฮะ
อืมแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าพูดเลยครับทุเรศว่ะ
จำไอ้นี่ได้ไหมอาจารย์มือปืนป๊อปคอร์นป่ะตรงหลักสี่อ่ะ
อ่า ภาพปรากฏชัดเจนหลักฐานชัด
ใช่ไหม
เออ
มากนะฮะ
นะฮะ
ใช่
ทีนี้คุณสิระบอกด้วยว่าก็อยากให้มีการพิจารณานะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นเงินภาษีของประชาชนสอนอย่างไรให้ลูกหลานเข้าคุกไปละเมิดกฎหมายไปละเมิดสิทธิมนุษยชน
อืม
บุคคลอื่นนะครับแล้วก็ไปจับจ้วงถึงสถาบันบอกด้วยว่าอยากให้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
คุณสิระฮะคุณคิดดูดีๆก่อนนะครับคุณจะเล่นกับธรรมศาสตร์เนี่ยอ
นะ
อืม
อืม
ย่างที่ผมบอกธรรมศาสตร์มีหลายปีก
อืม
ครับ
มันมีหลายฝ่ายแล้วมันก็แทรกซึมไปอยู่ตามพื้นที่ต่างๆของสังคมเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมด
ครับ ครับ
อืม
ขอความกรุณาฮะ
ฮะ
ระมัดระวังนิดนึง
ไม่หรอกอาจารย์หนูว่าเขาไม่ได้จบธรรมศาสตร์แล้วเลยคิดได้แค่เนี้ยอืม
ไม่ ก็นั่นแหละคือประเด็นแต่ประเด็นคือเขาไม่รู้ไงว่าเขาคิดว่ามาบูลลี่มาแย่
อืม
อ่า
อืม
อาจารย์มาแย่นักศึกษาพวกที่ติดคุกแบบนี้แล้วมันจะ
อ่า
ค่ะ
ดูดี
ครับ
เฮ้ยมันมีคนที่อาจจะอยู่อีกฟากหนึ่งที่ไม่
อืม
อ่า
เห็นด้วยกับนักศึกษาแต่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณสิระพูดนี่
ค่ะ
ครับ
มีเยอะนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ระวังให้ดีฮะ
ค่ะ